One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chincho ครูโออากันอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาพาพี่ๆทุกคนไปตะลุยทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์กัน วันนี้นะคะเหมือนเดิมเลย เป็นวิชาคณิตศาสตร์ของพี่ๆชั้นป .สี่ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง นำตัวอักษรหน้าตัวหนังสือ เติมลงในเจ้าดอกไม้นะคะ ที่แสดงจำนวนเดียวกัน เรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกแสดงจำนวน อันนี้เขาแสดงเขาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกมาให้เรานะคะ แสดงจำนวน เก้าแสนสี่หมื่น ใช่ไหมคะ เก้าแสนสี่หมื่น เราก็มาดูว่ามันอยู่ในตัวอักษรตัวไหนนะคะ เก้าแสนสี่หมื่น อยู่ในตัวอักษรตัว I นะคะ เราก็เอา I มาเติมลงข้างหน้าจำนวน เก้าแสนสี่หมื่น เสร็จแล้ว ข้อต่อมาค่ะ ข้อนี้เขากำหนดตัวเลขไทยมาให้นะคะ แสดงจำนวน หกแสนห้าสิบสอง ไหน หกแสนห้าสิบสอง อยู่ที่ตัวไหนเอ่ย อยู่ที่ตัว F นะคะ เราก็เอา F มาเติมลงในดอกไม้ ข้อต่อมา ใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวน เก้าล้านเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เก้าล้านเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เจอหรือยัง อยู่ที่ตัวไหน อยู่ที่ตัว G ใช่ไหมคะ เก้าล้านเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เราก็เอาตัว G มาเติมลงนะคะ ต่อไป ข้อถัดมา ให้ตัวเลขไทยมาแสดงจำนวน ห้าล้านหกหมื่นสี่พันเอ็ด ห้าล้านหกหมื่นสี่พันเอ็ด อยู่ที่ตัว H นะคะะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัว H มาเติม มาเติมข้างหน้า ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อถัดไปเขากำหนดตัวเลขฮินดูอาราบิกมาให้เราแสดงจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ด หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ด อยู่ที่ตัวอักษรไหนคะ ตัวอักษร E ใช่ไหมเอ่ย เราก็เอามาเติมลงไปเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูที่ข้อสองกันเลยนะคะ ข้อที่สองเขาให้เราเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ดูที่จำนวนในแต่ละข้อแล้วก็เอามาเขียนเป็นตัวหนังสือมาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง สี่แสน แปด ร้อย ห้า สิบ หก ง่ายๆเลย ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเริ่มต้นด้วย สาม แสน อ่า สามแสนที่ไหนล่ะ สามล้าน หก แสน สี่ หมื่น สอง พัน สิบ สี่ นะคะ เสร็จเรียบร้อยข้อสองไปข้อที่สามค่ะ แปด ล้าน เก้า แสน ถัดมา เก้า หมื่น เก้าพัน เอ็ด นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สี่เขียนแสดงได้เป็นอะไรตัวเลขไทยนะคะ แสดงจำนวน ห้า แสน สองหมื่น หกพัน เจ็ด ร้อย สี่ สิบ นะคะ ข้อที่ห้า เขาให้เลขไทยมาเขียนแสดงจำนวน เจ็ด ล้าน หนึ่ง หมื่น หนึ่งพัน เก้าร้อย สามสิบสาม นั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้านี้เสร็จเรียบร้อยมาดูหน้าถัดมานะคะ ข้อที่สาม เขาบอกว่าเติมตัวเลขฮินดูอาราบิก แสดงจำนวนในช่องว่าง โดยใช้ข้อมูลที่กำหนด อ่า ก่อนอื่นเราต้องมาอ่านข้อมูลที่เขากำหนดให้พร้อมกันเลยนะคะ อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลย สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ กรมปศุสัตว์ได้สำรวจประชากรสุนัขในประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าประเทศไทยมีสุนัขมากกว่า แปดล้านห้าแสนตัว ในจำนวนนี้เป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ตัว โดยแบ่งเป็นสุนัขเพศผู้ ส มแสนเจ็ดหมื่น ตัว และสุนัขเพศเมีย สามแสนสี่หมื่น ตัว ซึ่งถ้าไม่มีการทำหมันให้แก่สุนัขเหล่านี้ คาดว่าในแต่ละปีจะมีสุนัขที่ไม่มีเจ้าของเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มา ทีนี้มาดูคำถามข้อที่หนึ่ง เขาถามว่าสุนัขเพศผู้ที่ไม่มีเจ้าของมีจุดจุดจุดตัว เราต้องเขียนตอบเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ สุนัขเพศผู้ที่เป็นยังไงที่ไม่มีเจ้าของนะคะ สุนัขเพศผู้ที่ไม่มีเจ้าของนั่นเอง เราก็ย้อนกลับมาดูสุนัขเพศผู้ที่ไม่มีเจ้าของเมื่อกี้นะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า อันนี้สุนัขไม่มีเจ้าของใช่ไหม เป็นสุนัขเพศผู้เท่าไหร่ สามแสนเจ็ดหมื่น ตัว เราก็เอามาตอบ สามแสนเจ็ดหมื่น ตัว เขาให้เราตอบเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อไปข้อที่สอง เขาให้เราหาสุนัขเพศเมียที่ไม่มีเจ้าของมีจุดๆๆตัว สุนัขที่ไม่มีเจ้าของใช่ไหมเอ่ย แล้วก็เป็นสุนัขเพศเมีย สามแสนสี่หมื่น ตัวอยู่ตรงนี้เองนะคะ เราก็เอามาเขียนตอบเป็น สามแสนสี่หมื่น ตัวนั่นเอง ง่ายไหม ง่ายมากเลย ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สาม เขาให้เราหาสุนัขที่ไม่มีเจ้าของนะคะ ไม่สนเพศนะ แต่เป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ สุนัขที่ไม่มีเจ้าของทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย อ่า ง่ายๆเลยนะคะ สุนัขที่ไม่มีเจ้าของก็เขียนเป็นตัวเลขมาให้เราดูแล้วนะคะ จำนวน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ตัวเราก็เติมลงไปนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เขาให้เราหาประเทศไทยมีสุนัขทั้งหมดมากกว่า อ่า มาดูประเทศไทยมีสุนัขทั้งหมด อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ ประเทศไทยมีสุนัขทั้งหมดมากกว่า แปดล้านห้าแสนตัว เราก็เติมลงไป
แปดสิบห้าแสนตัว
หรือมีหรือด้วย หรือ จุดจุดจุดหมื่นตัว จุดจุดจุดหมื่นตัว คำว่าหมื่น คำว่าหมื่นนะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ มีเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว ถ้าเราตัดเลขศูนย์ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว แสดงว่าเราเอามาเขียนเป็นหมื่นได้ แปดร้อยห้าสิบ หมื่น ใช่ไหมคะ ง่ายๆเลย เมื่อวานคุณครูสอนไปแล้วนะจ๊ะ คุณครูสอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเติมเป็น แปด ร้อยห้าสิบหมื่นตัว นั่นเองนะจ๊ะ ข้อที่สี่นะคะ เขาให้เราตอบคำถามจากแหล่งข้อมูลต่อไปนี้ จำนวนประชากรจังหวัดอุทัยธานี เชียงใหม่ และนครราชสีมา ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่องนี้จะเป็นชื่อจังหวัดนะคะ ก็จะมีอุทัยธานี เชียงใหม่ แล้วก็นครราชสีมา แบ่งเป็นเพศชายนะคะ แบ่งเป็นเพศหญิง แล้วก็รวมทั้งหมดเท่ากับจำนวนที่แสดงในตารางนะคะ ทีนี้มาดูที่คำถาม คำถามเขาบอกว่า ถ้ารัฐบาลมีนโยบายการจัดสรรงบประมาณประจำปีเพิ่มเติมให้กับจังหวัดที่มีประชากรมากกว่า สองล้านคน อ่ะ อันที่เราสนใจนะคะ ให้กับจังหวัดที่มีประชากรมากกว่า สองล้านคนนะคะ ต้องมากกว่า สองล้านคนด้วย อ่ะ อ่านต่อ โดยจะให้งบประมาณเพิ่มขึ้นคนละ สิบ บาทนะ ทีนี้เราก็ไฮไลท์เพิ่มไปอีก ให้งบประมาณเพิ่มขึ้นคนละ สิบ บาทนะคะ จังหวัดใดจะได้งบประมาณเพิ่มขึ้น และงบประมาณส่วนที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนกี่หลัก อ่า ทีนี้มาไฮไลท์คำถามนะคะ คำถามเขาถามว่า จังหวัดใดจะได้งบประมาณเพิ่มขึ้น และงบประมาณส่วนที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนกี่หลัก เราต้องตอบชื่อจังหวัดที่ได้งบประมาณเพิ่มขึ้นแล้วก็ตอบด้วยว่าเพิ่มขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นกี่หลักนะคะ เพิ่มขึ้นกี่หลัก ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าจังหวัดที่มีประชากรมากกว่า สองล้านคนที่เขาต้องการเนี่ยคือจังหวัดอะไร เขาไม่ได้สนเพศใช่ไหมคะ เขาสนใจจำนวนทั้งหมด ก็คือมีอยู่จังหวัดเดียวที่มากกว่า สองล้านคน ก็คือจังหวัด จังหวัดอะไร จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ มีประชากรทั้งหมด สองล้านหกหมื่น เออ สองล้านหกแสนสองหมื่นห้าร้อยสิบเจ็ด คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้ชื่อจังหวัดแล้ว เราก็ตอบตอบเลยค่ะ ตอบ ฟืบฟืบ จังหวัดที่ได้งบประมาณเพิ่มขึ้นก็คือ นครราชสีมา อ่า ทีนี้เขาบอกว่าจะให้งบประมาณเพิ่มขึ้นคนละ สิบ บาทใช่ไหมคะ คนละ สิบ บาท เพราะฉะนั้นตอนแรก ตอนแรกมี สองล้านหกแสนสองหมื่นห้าร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เพิ่มคนละ สิบ บาท แสดงว่าเราก็ต้องคูณ สิบ เข้าไป เพราะจะได้เพิ่มคนละ สิบ บาท ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น ยี่สิบหกล้าน สองแสน ห้าพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ อันนี้คุณครู ขอ ทำ อันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นแนวคิดของเรานะคะ อ่า ก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นจาก เพิ่มขึ้นจาก หลักล้านกลายเป็น หลักสิบล้านนั่นเองนะคะ ได้งบประมาณ หลักล้าน เพิ่มขึ้นเป็นหลักสิบล้าน มันเพิ่มขึ้นกี่หลักคะ จากล้านเป็นสิบหลัก เป็นสิบล้าน
เพิ่มขึ้นจำนวนกี่หลักก็ตอบเพิ่ม ขึ้น เป็น จำนวน เป็นจำนวนจากเมื่อกี้ จากเมื่อกี้ เจ็ดหลักใช่ไหมคะ ก็เพิ่มขึ้นกลายเป็นจำนวน แปดหลักนั่นเองนะคะ แปดหลักนั่นเอง อืม เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เสร็จสิ้นแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว คุณครูขอลบกระดาษทดของเราออกนะจ๊ะ อ่า ง่ายไหมคะวันนี้ ง่ายนะคะ แป๊บเดียวทำการบ้านเสร็จแล้ว ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ยังไงคุณครูก็ ขอฝากช่อง Chincho ครูโออา ไว้ให้พี่ๆทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโออา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เฉลยใบงานที่ หนึ่งจุดสอง คุณครูก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนสู้ๆ แล้วเรามาเรียนแบบฝึกหัดต่อไปกันวันหลังนะคะ สวัสดีค่ะ